สนับสนุนโดยกรมธรรม์ก้าวแรกไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต ชนะที่ความคุ้ม Samsung M519 จาก Hutch
สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Mango World Update นะครับวันนี้วันพุธกลางสัปดาห์นะครับก็ยังคงพบผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์อย่างเช่นเคยนะครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 5:30 ถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะก็จะมา Update เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับข่าวบันเทิงต่างประเทศและก็ความเคลื่อนไหวทั่วโลกให้ได้รับทราบกันนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเราก็จะมีของมาแจกกันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาแจกตั๋วหนังฮะวันนี้เราแจกถึง5รางวัลด้วยกันนะครับรางวัลละ2ที่นั่งก็คือ10ตั๋ว10ใบนะ5รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งแล้วก็วันนี้จะให้ SMS มาเหมือนเคยนะครับแต่ SMS ของเราวันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตั๋วหนังที่เราจะแจกวันนี้เนี่ยก็คือภาพยนตร์นะครับที่ถ่ายทำกันที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็มีเนื้อหานะฮะแล้วก็เป็นหนังสือที่แต่งมาจาก
ถ้าอินดีนา
คนเขียนฝรั่งเศสที่ชื่อว่าชาร์คทาร์ดี้นะฮะก็คือเรื่อง
คือที่สุดแห่งนักผจญภัย
Adèle Blanc-Sec นะฮะจากผู้กำกับลุคเบซองนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะเขาก็
ถ้าเชอร์ล็อกโฮม คือสุดยอดของนักสืบ ถ้าสุดยอดของผู้พลิกชะตาโลก
เรียกว่านำเสนอจากการ์ตูนฝรั่งเศสนะจากการสืบสวนลึกลับของสาวขี้สงสัยนะฮะแล้วก็จะมาไขปริศนาตางๆนะครับ
ต้อง อเดลบลอง เมื่อนักข่าวสาวอเดลบ่ลองกลายมาเป็นผู้พลิกชะตามนุษยชาติเผชิญหน้า
โดยวันนี้เนี่ย SMS ฮะ ถ้าพูดถึงประเทศฝรั่งเศสคุณนึกถึงอะไรก็แล้วกัน SMS มาพูดคุยกันนะฮะแล้วก็จะแรนดอมแจกคนที่โชคดีกันไปนะ5รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งนะครับแล้วก็ยังมีฝากประชาสัมพันธ์จากภาพยนตร์อเดลบลองเซ็กนิดหนึ่งนะฮะก็คือ
อภิมหาภัยทางโบราณกาล มัมมี่ฟาโรห์ คืนชีพ
เมื่อซื้อนะฮะสินค้ากีฬาโรสปารีสนะครับกายกีฬาโรสนะครับ Innerwear Studio แล้วก็เครื่องหนังหรือซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะชิงโชคนะครับสามารถที่จะตามรอยอเดลณกรุงปารีสกับคุณตะวริศทิพย์โกมุตกันได้ด้วยนะฮะก็เรียกว่า ไปดูหนังนะฮะถ้าเกิดได้บัตรฟรีไปเนี่ยก็ไปซื้อสินค้าของเขาดูก็แล้วกันแล้วก็ส่งชิงโชคกันไปนะอาจจะได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสฟรีๆนะฮะเขาก็มีหลายรางวัลด้วยกันนะฮะได้รางวัลหนึ่งก็ได้ไปกัน2ที่นะรวมกว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็ลอง ไปดูหนังกันดูนะฮะแล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ไปยุโรปฟรีๆนะฮะแต่วันนี้เนี่ยนะฮะ SMS ย้ำอีกทีนะฮะว่า วันนี้นะฮะจะมาเล่นเกมกันนิดหน่อยพูดถึงประเทศฝรั่งเศสจะนึกถึงอะไรนะแล้วช่วงท้ายรายการเนี่ยเราจะแรนดอมนะหาผู้โชคดี5ท่านนะฮะจะแจกรางวัลละ2ใบนะครับในส่วนของโรงภาพยนตร์ Major Cineplex และก็ EGV ทุกสาขาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับ เอาละฮะวันนี้เริ่มเกี่ยวกับหนังกันไปแล้วนะครับเราก็มาเริ่ม Update แรกกันเรื่องของหนังก็แล้วกันนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วก็สร้างขึ้นเผยแพร่กันตั้งแต่ปี 2521 นะฮะก็คือเมื่อประมาณสัก 30 กว่าปีก่อนนะครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮากันทีเดียวนะครับก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า I Spit on Your Grave นะฮะพูดแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆก็คือฉันถมน้ำลายลงบนหลุมฝังศพของคุณนะฮะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกกลับมาทำเป็น DVD ใหม่นะครับแล้วก็ถูกแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะที่ประเทศไอร์แลนด์ฮะ
สำนักงานแบ่งประเภทภาพยนตร์ไอร์แลนด์หรือ IFCO ได้สั่ง
I spit on your grave.
ระงับการจำหน่าย DVD เรื่อง I Spit on Your Grave ที่นำแสดงโดยคามิลคีตันหลานสาวของบัสเตอร์คีตัน
What you are about to see did happen.
อดีตดาราตลกชื่อก้องโลก หนังเรื่องดังกล่าวถูกสั่งห้ามตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา โดยมันถูกมองว่าเต็มไปด้วยความรุนแรงและทารุณมนุษย์ เมียซาชิ ผู้กำกับเรื่องนี้บอกว่าเขาไม่แปลกใจหากยังถูกแบน I Spit on Your Grave เล่าเรื่องของนักเขียนที่เข้าพักในชนบทคนเดียว แล้วถูกชาวบ้าน 4 คนรุมข่มขืนเธอไม่ตายสามารถเอาตัวรอดได้
I spit on your grave.
และ กลับมาแก้แค้นทีละคนด้วยวิธีสุดโหด
This woman will soon cut, chop,
ซาชิบอกว่ามันช็อกคนดูครั้งแรกตั้งแต่ออกฉายในปี
break, and burn five men beyond recognition.
2521 แล้ว และถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
And there isn't a jury in this country that will convict her.
อย่างไร ก็ตามเขาก็ยัง แปลกใจเมื่อเทียบกับระดับความรุนแรงที่ต่อเติมด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกของหนังสมัยนี้ ทำไมทาง IFCO ยังมองว่ามันอันตรายกว่าแม้กระทั่งหนังโป๊ด้วยซ้ำ ครั้งสุดท้ายที่ IFCO สั่งแบนก็คือวิดีโอเกมชุด Manhunt 2 ในปี 2550 สำหรับ
I spit
I Spit on Your Grave จะถูกนำมารีเมคและจะออกฉายทั่วสหราชอาณาจักรในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
on your grave.
ครับโดยเวอร์ชันรีเมคใหม่ที่จะฉายปีหน้านี้นะครับก็เป็นผลงานกำกับของสตีเฟนมอนโรนะฮะแล้วก็นำแสดงโดยซาร่าบัตเลอร์นะฮะเป็นไงพล็อตเรื่องคล้ายๆคืนบาปพรหมพิรามหรือเปล่านะก็เรียกว่าถูกข่มขืนแล้วก็ไปตามแก้แค้นนะครับในแบบฉบับของเธอนะครับไปต่อกันที่เรื่องราวของฮอลลีวูดกันบ้างนะครับเมื่อนางฟ้านะครับทิงเกอร์เบลนะที่โผล่มาครั้งแรกนะครับที่ทำให้คนได้เห็นกันเนี่ยก็คือจากเรื่องปีเตอร์แพนนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรตินะครับให้ประทับชื่อนะฮะอยู่ที่ Hollywood Walk of Fame ฮะ
ทิงเกอร์เบลเพิ่งจะมีผลงานใหม่ออกมาเป็นวิดีโอซีรีส์รวม 4 ตอนที่ดูกันตามบ้านค่ะ ในชื่อที่ว่า Tinkerbell and the Great Fairy Rescue ซึ่งให้เสียงพากย์โดยเมย์วิทแมน ราเวนซี โมนและไมเคิลชีนค่ะ
And the Walt Disney Company, I am very, very, very proud to be here to honor Tinkerbell today with her star on the Walk of Fame.
บรัดลีย์ เรมอนผู้กำกับหนังเรื่องนี้ บอกว่าในนามของ Walt Disney Studio และ Walt Disney Company เขาภาคภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ Tinkerbell ได้รับเกียรติในวันนี้ ที่ชื่อของเธอได้รับการจารึกเอาไว้บน Walk of Fame เธอเป็นทั้งที่รักและมีบุคลิกเฉพาะตัวมาตั้งแต่ปีพศ 2496 แล้ว เมื่อทิงเกอร์เบลปรากฏ
Thank you all for being here.
ตัวครั้งแรกในเรื่องปีเตอร์แพนค่ะ
Thank you.
จนถึงขณะนี้มีชื่อของดาวที่ได้รับเกียรติให้ประทับเอาไว้บน Hollywood Walk of Fame รวมแล้ว 2,418 ดวงค่ะ ซึ่งถนนสายนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากโรงภาพยนตร์เอลกัปตันของดิสนีย์สักเท่าใดนักค่ะ
ครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครจากการ์ตูนนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังได้รับเกียรตินะเพราะว่าเป็นนางฟ้าที่เรียกว่าพักหลังๆนี่นะถึงแม้ว่าปีเตอร์แพนเนี่ยจะเงียบๆไปนะแต่ตัวทิงเกอร์เบลเนี่ยก็จะออกมาในการ์ตูนหลายๆเรื่องเลยด้วยกันนะครับไปต่อกันที่เรื่องราวของแวดวงดนตรีกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวกันมานะถือว่าเป็นข่าวดีของสาวกโคลเพลย์แล้วก็ Jay-Z นะฮะเพราะว่ามีรายงานกันมาครับว่าทั้งคู่เนี่ยจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่เวกัสสหรัฐอเมริกาในช่วงฉลองปีใหม่ที่จะถึงนี้ฮะ
เรียกว่ารวมเอาศิลปินดังไว้มากมายค่ะสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคเพลวงดนตรีจากอังกฤษ และแรปเปอร์ชาวอเมริกัน Jay-Z ซึ่งจะขึ้นใช้เวทีร่วมกันที่คาสิโน New Cosmopolitan and Resort ค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทแห่งนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า ศิลปินดังทั้งหมดที่จะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีในงานนี้ จะจัดเป็นเวทีขนาดใหญ่ 20 เมตร ของทางโรงแรม ซึ่งมองลงไปเนี่ยก็จะสามารถเห็นวิวเป็นถนนในลาสเวกัสค่ะ คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของงานฉลอง 3 วัน 3 คืนค่ะ เพื่อเปิดรีสอร์ทแห่งใหม่ มูลค่า 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 120,900 ล้านบาท และก็ตรงกับช่วงฉลองวันเทศกาลปีใหม่ด้วย ทั้งนี้ก่อนแสดงคอนเสิร์ตใหญ่งานนี้ค่ะ Jay-Z จะตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตในออสเตรเลีย ในฐานะศิลปินสนับสนุนของคอนเสิร์ต 360 องศาของวง U2 นั่นเองค่ะ ด้านโคเพนะคะก็เร่งทำอัลบั้มสตูดิโอชุดที่ 5 อยู่ ซึ่งจะเป็นผลงานเพลงต่อจากอัลบั้มชุดที่แล้ว นั่นก็คือ Viva La Vida All Dead and All His Friends เมื่อปี 2551 ค่ะ
ครับยังต่อกันที่เรื่องของ Jay-Z นะล่าสุดเนี่ยทาง Jay-Z แล้วก็แฟนสาวก็คือ Beyoncé นะครับก็ได้รับเกียรติจาก Guinness Book World of Record นะฮะก็เรียกว่าจัดอันดับในปีที่ผ่านมาครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักนะครับที่ทำเงินได้มากที่สุดในโลกในรอบปีนะฮะก็คือ 2 คนทำเงินรวมกันได้เกือบ 4,000 ล้านบาททีเดียวนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลายอันดับแล้วก็หลายสถิติที่น่าสนใจไปติดตามเลยฮะ
Guinness Book of World Record ระบุว่าในระหว่างเดือนมิถุนายนปีที่แล้วถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ Jay-Z และ Beyoncé สามารถทำรายได้รวมกันได้ถึง 122 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,782 ล้านบาท โดยเป็นรายได้ที่มาจากงานเพลง ออกทัวร์คอนเสิร์ต และการลงทุนทั้งในธุรกิจเสื้อผ้าและอสังหาริมทรัพย์ ด้านซูซานบอย นักร้องสาวใหญ่จากสกอตแลนด์ ผู้โด่งดังในชั่วข้ามคืนจากรายการ Britain Got Talent สร้างสถิติเมื่อผลงานชุดแรกของเธอ I Dream a Dream กลายเป็นงานเพลงของนักร้องหญิงที่ขายได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเพลงอังกฤษ นอกจากนั้นกินเนสยังระบุว่าผลงานชุดนี้เป็นงานเพลงที่มียอดขายสัปดาห์แรกมากที่สุดที่เคยมีมา นอกจากนั้นบอยยังกลายเป็นนักร้องที่อายุมากที่สุดสำหรับผลงานเพลงชุดแรกขึ้นอันดับหนึ่งในการจัดอันดับอัลบั้มขายดีประจำสัปดาห์ โดยในวันที่ 22 พฤศจิกายนปีที่แล้วที่ I Dream a Dream ออกจำหน่าย บอยมีอายุ 48 ปี เอาชนะเจ้าของสถิติเดิมอย่างเจนแมคโดนัลล์ที่พาผลงานเพลงชุดแรกขึ้นอันดับหนึ่งในปี 2541 เธอมีอายุ 35 ปี ส่วนเซอร์ทอมโจนส์นักร้องรุ่นใหญ่ชาวเวลส์ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นนักร้องที่มีอายุมากที่สุดที่มีซิงเกิลขึ้นอันดับหนึ่งหลังซิงเกิลเพลง Barry Island in the Stream ที่เขาร่วมร้องกับรูธโจนและร็อบไบรดอนขึ้นอันดับหนึ่งในอังกฤษเมื่อปีที่แล้ว โดยเซอร์ทอมมีอายุได้ 69 ปีค่ะ
กับเรื่องของวงการเพลงยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเมื่อนักร้องโอเปร่าเสียงเทเนอร์นะอย่างปลาซิโดโดมิงโกนะครับก็มีรายงานกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าล่าสุดฮะเขาจะยังคงเป็นผู้อำนวยการของวงลอสแองเจลิสโอเปร่าออกไปอีกอย่างน้อย 3 ปีนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้จรดเซ็นสัญญากับวงเรียบร้อยแล้วฮะ
โดมิงโกวัย 69 ปีบอกว่าเขารู้สึกขนลุกเลยทีเดียวที่ได้ทำงานนี้ต่อกับองค์กรที่มีบทบาทท้าทายพลังสร้างสรรค์ ทั้งนี้โดมิงโกเพิ่งได้รับการเสนอชื่อให้ได้รางวัลศิลปินแห่งปีของ Latin Grammy Awards ประจำปีนี้ ซึ่งจะมีการมอบในเดือนพฤศจิกายน โดมิงโกเป็นหนึ่งใน3เสียงเทเนอร์แห่งยุค เขาเพิ่งได้รับการผ่าตัดมะเร็งลำไส้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และกลับขึ้นเวทีในอีก1เดือนต่อมา สำหรับความสัมพันธ์ของโดมิงโกกับวงลอสแองเจลิสโอเปร่าในตอนแรกเขาเป็นที่ปรึกษาเมื่อวงก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2549 ก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยเพลงในปีพ.ศ. 2543 มาร์ค สเติร์น ประธานของวงลอสแองเจลิสโอเปร่าบอกว่าความสำเร็จของโดมิงโกกับลอสแองเจลิสโอเปร่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจ เพราะเขาสามารถเปลี่ยนภาพเมือง LA ที่เป็นเขตปลอดโอเปร่าไปได้สำเร็จเราตื่นเต้นที่เขายังคงร่วมงานกับเราต่อไปอีกยาวนานอย่างมีความสุข
ครับก็เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของปารีสฮิลตันโดนจับนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่น่าจะต้องติดตามกันต่อในช่วงหน้านะฮะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บหนึ่งฮะ